สวัสดีครับพี่น้องขอบคุณมากครับที่มาฟังคำสอนและผมเชื่อว่าวันนี้พระบิดาจะทรงเลี้ยงดูท่านด้วยอาหารฝ่ายวิญญาณนะครับขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นครูสอนท่าน จำไว้นะครับว่าความเชื่อมาจากการได้ยินพระวจนะของพระเจ้าเราเป็นคริสเตียนเราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อผม มีความหวังใจและเชื่อมั่นว่าวันนี้พระคำที่พระองค์จะทรงตรัสกับท่านนั้นจะเสริมสร้างชีวิตของท่านให้เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณมีพระพรมากมายและเกิดผลนะครับตั้งใจฟังให้ดีๆนะครับ พบกันในคำสอนนะครับ ขอบคุณพระเจ้า ครับ เมื่อกี้พระเจ้าตอนที่กำลังทานข้าว เที่ยงอยู่เนี่ยพระเจ้าก็ให้ความคิดผมว่าผมน่าจะพูดเรื่องนี้ให้พี่น้องทุกคนฟังให้เกิดความเข้าใจ พอดีเมื่อ2วันที่แล้วเมื่อวานนี้ไม่ใช่2วันที่แล้วเมื่อวานเนี่ย มีพี่น้องคนหนึ่งเขา จะไปเริ่มตั้งต้นคริสตจักรแล้วเขาก็บอกว่า ผมก็ มาใหม่ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องไฟอะไรเท่าไหร่ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่อยู่ในคริสตจักรต้องเรียนรู้กันอีกเยอะ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกเราจะไปเปิดโบสถ์ไฟ แล้วโบสถ์ไฟมันคืออะไรผมก็ไม่รู้ นะครับพอผมได้ยินคำถามนั้นตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับทันใดนั้นเอง suddenly a touch from heaven ทันใดนั้นการสัมผัสจากพระเจ้าก็มาจากสวรรค์แล้วพระเจ้าก็บอกว่า ให้พูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งผมไม่ได้เตรียมมาก่อนเลยเพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะมีคำถามนั้นขึ้นมา แต่ทันใดนั้นเองพระเจ้าก็แตะใจผมบอกว่าให้อธิบายแบบนี้สิ ว่าที่เราเปิดโบสถ์ที่บอกว่าเรียกว่าโบสถ์ไฟเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไง ที่จริงแล้วมีความเข้าใจผิดหลายคนคิดว่าคำว่าโบสถ์ไฟก็คือโบสถ์ที่เน้นเรื่องการวางมือ เน้นเรื่องคำสอนเรื่องไฟ เป็นความเข้าใจผิดอย่างสูงมากเพราะว่าคนเหล่านั้นเขาไม่รู้จักผมจริงๆผมจะบอกพื้นฐานให้นะครับ ที่จริงก็คือคริสตจักรล่ะคริสตจักรไฟก็คือคริสตจักรของพระเจ้าที่จะทำตามแบบพระคัมภีร์ ที่ทำตามแบบพระคัมภีร์คือพระคัมภีร์เป็นหลักฐานเป็นพื้นฐานที่เราจะปฏิบัติตามทุกเรื่องในพระคัมภีร์ โอเค เนื่องจากว่า ผมเนี่ยเป็นบุคคลที่พระเจ้าใช้มาช่วยพี่น้องในการสร้างคริสตจักรที่นี่ ดังนั้น แน่นอนทั้งคำสอนและ สิ่งหลายสิ่งที่เราเรียนและเราทำเนี่ย มีพื้นฐานมากมาจาก แบ็กกราวด์หรือว่าประวัติของผมเพราะว่าผมถูกฝึกมาอย่างไงผมก็มาสอนพี่น้องอย่างนั้นเห็นภาพไหมครับ ผมไม่ใช่นักประกาศ ผมไม่ใช่เป็นครูสอนในโรงเรียนพระคริสตธรรม ผมเป็นนักสร้างคริสตจักรเป็นนักสร้างบ้านของพระเจ้า ดังนั้นเวลาที่ผมรับใช้นี่คือผมเน้นเรื่องการสร้างบ้านสร้างคริสตจักร แต่ว่าประวัติศาสตร์มันเป็นแบบนี้ ผมรับเชื่อพระเยซู ผ่านทางพี่น้องที่เขาเรียกว่า evangelical คือพี่น้องที่ไปโบสถ์ แบบสอนพระคัมภีร์อย่างเดียว ไม่ได้ต้อนรับพระวิญญาณมากนัก ผมก็ไปโตที่โบสถ์นั้นและต่อมารับเชื่อรับบัพติศมาในโบสถ์ evangelical ตอนนั้นไม่เข้าใจอะไรมากก็รู้อย่างเดียวรอดเชื่อพระเยซูจบรับบัพติศมา ต่อมาย้ายไปอยู่เมืองจันทร์ก็ไปอยู่ในโบสถ์แบปทิสต์ เป็นพวก Southern Baptist เขาก็เริ่มฝึกผมในการศึกษาพระคัมภีร์เป็นเรื่องๆเลยจากหนังสือปฐมกาลหนังสืออพยพอะไรเงี้ยเริ่มเอาจริงเอาจังในการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็สอนพระวจนะ ผมก็ถูกฝึกมาว่าต้องประกาศข่าวประเสริฐ และสอนพระวจนะ ตอนนั้นผมรู้แค่นั้นเองประกาศข่าวประเสริฐสร้างคริสตจักรสอนพระวจนะก็ทำอย่างนั้นไปอยู่3ปี ต่อมาย้ายไปอยู่สหรัฐอเมริกาก็ไปอยู่โบสถ์ก่อนจะย้ายไปผมถูกแตะโดยพระวิญญาณพูดภาษาแปลกๆ พอผมย้ายไปอเมริกาก็ไปอยู่โบสถ์ซึ่งเป็นโบสถ์เขาเรียกว่า charismatic คือเชื่อเรื่องพูดภาษาแปลกๆนมัสการเต้นโลดชื่นชมยินดีมีการพูดภาษาแปลกๆแล้วก็เรียนพระคัมภีร์กันไป นะครับแต่ตอนนั้น ก็ไม่เข้าใจเรื่องการสร้างสาวก ก็คือเรียกว่าเชื่อแล้วพูดภาษาแปลกๆสอนพระคัมภีร์ไปโบสถ์สัตย์ซื่อกับพระเจ้านำคนรับเชื่อจบ ต่อมาอีกปีหนึ่งต่อมาผมก็มีโอกาสเข้าไปร่วมมีส่วนในอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเชื่อเรื่องการสร้างผู้นำและฝึกสาวก แล้วก็ ส่งสาวกเหล่านี้ออกไปทำภารกิจของพระเจ้า เพราะฉะนั้นพื้นฐานจากแค่รอดรับบัพติศมาในน้ำพูดภาษาแปลกๆเรียนพระคัมภีร์เอาจริงเอาจังกับพระคัมภีร์ตอนนี้มาถึงจุดว่าฉันต้องสร้างสาวกก็เลยฝึกในการสร้างพี่น้องให้เป็นผู้รับใช้ออกไปตั้งคริสตจักรไปทำภารกิจต่างๆไปเปิดโบสถ์ที่ประเทศญี่ปุ่นไปเปิดโบสถ์ที่ลอสแองเจลิสเริ่มมีการทำพันธกิจ mission หรือว่าออกไป นอกโบสถ์ของตัวเอง ก็เชื่อเรื่องพูดภาษาแปลกๆเชื่อเรื่องการรักษาโรคเชื่อเรื่องหมายสำคัญการอัศจรรย์ แต่พอไปสักพักหนึ่ง ผมเริ่มรู้สึกว่ามันแห้งมากตัวผมเองก็ไม่ไหว แล้วก็มีปัญหาในโบสถ์เต็มไปหมดเลยปัญหาเรื่องเนื้อหนังคนทะเลาะกันตีกันในโบสถ์ก็มีเรื่องเกี่ยวกับ งานเนื้อหนังเยอะมากเพราะว่าเน้นแต่ว่าสร้างสาวกสอนพระคัมภีร์พูดภาษาแปลกๆแต่ไม่เข้าใจเรื่องชีวิตบริสุทธิ์ และเรื่องการ ทำงานกับพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆพระวิญญาณถูกกล่าวในโบสถ์แต่ว่าไม่รู้จักพระวิญญาณจริงๆและไม่รู้จริงๆว่าดำเนินชีวิตในพระวิญญาณเป็นอย่างไร พอถึงจุดนั้น ก็มาปี 1997 ผมถูกไฟของพระเจ้าแตะ แล้วไฟก็เริ่มเคลื่อนเข้ามาในชีวิตผมก่อนแล้วก็เริ่มเคลื่อนเข้ามาในโบสถ์ แล้วผมก็เริ่มเห็นว่าเมื่อคริสตจักรเปิดในการเคลื่อนของพระวิญญาณหรือไฟมาแตะคนเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรา เรื่องเนื้อหนังมันลดลงลดลง สมัยก่อนแม้ทำโบสถ์นะแต่มีเรื่องเนื้อหนังนะผมยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าเนื้อหนังอย่างนี้เช่นผมเห็นคนนี้มาดดี คนนั้น มาดไม่ดีเท่าผมก็เล่นพวกเอาคนมาดดีขึ้นมาเป็นผู้นำคนที่มาดไม่ดีก็กดไปก่อน เพราะว่าผมมีการใช้เนื้อหนังแม้จริงใจแม้รู้พระคำแต่เนื้อหนังมันแรงเพราะว่าไม่รู้จักพระวิญญาณในโบสถ์ก็มีเรื่องเนื้อหนังปนอยู่เยอะมากเลยโดยเราไม่รู้ตัวเพราะเรายังไม่เห็นแสงสว่างว่าเราทำผิดจนกระทั่งไฟเข้ามาเริ่มล้างผมเริ่มเผาผลาญ สิ่งสกปรกในชีวิต แล้วเริ่ม ฝึกให้สมาชิกในโบสถ์และตัวผมเองเนี่ยเรียนที่จะเคลื่อนไปกับพระวิญญาณและทำสิ่งที่พระวิญญาณสอน ก็เลยหลายปีที่ผ่านมา17-18 ปีที่ผ่านมาก็อยู่ในไฟก็คือว่า รู้จักพระวิญญาณเต็มล้นด้วยพระวิญญาณต้อนรับการทรงสถิตของพระเจ้า ให้พี่น้องนั้นรู้จักพระวิญญาณส่วนตัวหลงรักพระเจ้าชีวิตบริสุทธิ์ขึ้นเรื่องบ้าๆบอๆเรื่องเนื้อหนังท่านรู้ไหมบางทีเราทำดีได้นะครับแต่เราทำดีด้วยเนื้อหนังเห็นปะไม่รู้เข้าใจหรือเปล่า คือเราเนี่ยรับใช้ได้รักพระเจ้าแต่เรารับใช้แบบเนื้อหนังเราไม่ได้รับใช้ในพระวิญญาณ ไฟเนี่ยเข้ามาเพื่อล้างเรื่องเนื้อหนัง และเราบริสุทธิ์ใจมากขึ้นชีวิตความคิดอะไรต่างๆบริสุทธิ์ขึ้นเราก็เริ่มรับใช้ในพระวิญญาณ ไม่ใช่เรื่องเนื้อหนัง เรื่องไฟเป็นเรื่องของการที่ ให้พระวิญญาณมีสิทธิอำนาจในโบสถ์สูงสุด และคนเริ่มกลับใจ และ ให้เนื้อหนังมันลดลงรับพระวิญญาณสูงขึ้น ดังนั้นเมื่อพี่น้องมาถามบอกว่า เอ๊ะอาจารย์เปิดโบสถ์ไฟหมายความว่ายังไง เปิดโบสถ์ไฟก็คือโบสถ์ที่นำคนรับเชื่อ สอนพระคัมภีร์ โบสถ์ไฟที่ผมพูดถึงนี่โบสถ์ไฟของผมเนี่ยนะที่ผมพูดถึงสอนพระคัมภีร์ สร้างสาวก ส่งคนออกไปรับใช้ และต้อนรับสิ่งหนึ่งเพิ่มขึ้นมาในคริสตจักรคืออนุญาตให้ไฟของพระเจ้าเคลื่อนเต็มที่ตลอดเวลาเพื่อล้างคริสตจักรเพื่อล้างตัวเราเองและขจัดสิ่งเนื้อหนังออกไปจากคริสตจักรทีละนิดทีละน้อย นะครับ ท่านรู้ไหม ว่า ผู้รับใช้ที่เขย่าโลกทั่วโลกนี้ เช่นจอยซ์ไมเยอร์ เดริกพรินซ์ คนที่ดังๆในโลกที่ปัจจุบันนี้เขย่าโลกนะครับนักเทศเก่งๆเนี่ย ถ้าท่านไปศึกษาประวัติของเขาดีๆนะครับพวกนี้เคยถูกแตะด้วยไฟทั้งนั้น จอยซ์ไมเยอร์เนี่ยนั่งอยู่บนเก้าอี้ไฟลงมาหัวเราะในพระวิญญาณ แล้วเขาก็ไปประชุมที่ไฟแล้วก็ถูกแตะเคนเนธเฮกินถูกแตะด้วยไฟตอนจบก่อนเคนเนธเฮกินจะตายเคลื่อนด้วยไฟแรงมากเลยในที่ประชุมของเขา โมเสส พบไฟ เปาโลพบไฟ แต่ในประวัติศาสตร์คริสตจักรเนี่ยมันมีไม่กี่คนหรอกที่พบไฟแล้วไปเขย่าโลก แต่เราอยู่ในยุคสุดท้าย ถ้าขืนเราไปรอพระเอก ผู้พบไฟอยู่คนเดียวทั่วประเทศไทยหนึ่งคนพบไฟอยู่คนเดียว และจะเขย่าประเทศไทยโดยคนเดียว มันคงจะอีกหลายร้อยปีกว่าจะนำคนทั่วประเทศไทยมาเชื่อพระเจ้า เราอยู่ในยุคสุดท้ายนี้ พระเจ้าให้อิสระที่ไฟจะเคลื่อนแตะทุกคนได้ ดังนั้น นโยบายของผมก็คือว่า อยากให้สมาชิกผู้นำและผู้เชื่อใหม่ทุกคน ได้พบไฟให้มากที่สุดที่จะมากได้เราตัดทิ้งเรื่องการนำรับเชื่อไหมไม่ทิ้งเราตัดเรื่องการสอนพระคัมภีร์ไหมไม่ตัดเราตัดเรื่องการสร้างสาวกไหมไม่ตัดเราตัดเรื่องเกี่ยวกับสามัคคีทำรักกันเจอกันคุยกันรักกันใช้เวลาด้วยกันไม่ตัดทุกอย่างยังอยู่หมดเลยที่เขาสร้างคริสตจักรกันมาแต่สิ่งหนึ่งที่เราเพิ่มก็คืออนุญาตให้ไฟมาแตะสมาชิกให้มากที่สุดที่จะมากได้อยากจะเห็นมีจอยส์ไมเยอร์ในประเทศไทยเยอะๆจริงไหมครับ อำเภอหนองงูเห่าต้องการจอยส์ไมเยอร์ด้วยไม่ใช่แค่นักเทศน์ในอเมริกาดังอยู่ในทีวีท่านสามารถเป็นจอยส์ไมเยอร์ท่านสามารถเป็นเดริกพรินซ์ท่านสามารถเป็นพอลเป็นอาจารย์เปาโลในยุคนี้ได้ แต่ต้องยอมให้ไฟแตะท่าน เพราะผมเชื่อว่าที่ผมทำอยู่เนี่ยถูกต้องเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าถ้า โบสถ์ที่นำคนรับเชื่อเยอะๆเอาจริงเอาจังลงทุนลงแรงให้คนรับเชื่อเยอะๆ เขาลงทุนเต็มที่โบสถ์ที่สอนพระคัมภีร์ เอามากเลยสอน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  โบสถ์ที่สร้างสาวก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  แต่พอมาเรื่องพระวิญญาณขอนิดนิด ขอแค่ 1% ผมคิดไม่เหมือนกันผมคิดว่านำคนรับเชื่อเยอะที่สุด สอนให้มากที่สุดสร้างสาวก เต็มที่และ ไฟเต็มที่ ไม่มีอะไรน้อยกว่ากันทุกอย่างเต็มที่หมด ทำไมเราจะไม่ลดล่ะครับเรื่องไฟก็เต็มที่ไปเลย เอาไฟเต็มที่ในโบสถ์ นั่นแหละคือที่เราเรียกว่าคริสตจักรไฟ แต่ที่จริงแล้วไม่ควรเรียกคริสตจักรไฟเราควรจะเรียกว่าคริสตจักรที่ตามพระคัมภีร์ แต่เนื่องจากคำว่าไฟมันเข้ามาในประเทศไทยแล้วคนก็เข้าใจผิดว่าผมเน้นแต่เรื่องวางมือเน้นแต่เรื่องเกี่ยวกับ การคนถูกแตะล้มหัวเราะที่จริงถ้าท่านไปอยู่ที่โบสถ์ผมนะโอ้โห เชิญไปเยี่ยมเลยนะครับที่ซีแอตเทิลสอนพระคัมภีร์เยอะมากสร้างสาวกเยอะมากรักกันคนโอ้ยหัวเราะใช้เวลาด้วยกันกินกันมีความสามัคคีทำพี่น้องรักกันมากเลย ไม่ได้เน้นแต่เรื่องวางมือแตะไฟอย่างเดียวลุกทุกเรื่องสอนตักเตือนว่ากล่าวเทนฝึกผู้นำสร้างผู้นำรุ่นใหม่ขึ้นมาอย่างตอนนี้ผู้นำของผมในโบสถ์เนี่ยเคยเป็นเบบี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้สมัยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วที่เราอุ้มเด็กๆเนี่ยตอนนี้เป็นผู้นำวัย เยาวชนเป็นผู้นำเรื่องต่างๆเต็มไปหมดทั้งโบสถ์เลยนะครับมาจากรุ่นนั้นหมดเลยเพราะเราสร้างผู้นำตั้งแต่ยังเด็กๆนะครับทุกคนรับใช้พระเจ้าหมดในโบสถ์ผม เกือบ 90% ถ้าเป็นสมาชิกทุกคนรับใช้พระเจ้าหมดถูกสร้างสาวกหมดเลย เห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องมาแตะมาวางมือมาไฟแต่ว่ามีทุกเรื่อง ที่พระเจ้าสำแดงผ่านพระคัมภีร์เอาทุกเรื่องและเอาอย่างหนักด้วยไม่ใช่เอานิดๆเอาหนักๆเลย เห็นภาพยังครับ งั้นสรุปนะครับว่าโบสถ์ที่บอกเรียกกันเป็นแสลงกันในประเทศไทยบอกโบสถ์ไฟโบสถ์ไฟเนี่ยมันคือโบสถ์อะไร มันก็คือโบสถ์ ที่คนอื่นเขาทำแต่เราเพิ่มการทรงสถิตชีวิตที่บริสุทธิ์การถูกล้างและไม่เอาเรื่องเนื้อหนังเราขอเอาเรื่องพระวิญญาณพระวิญญาณใหญ่ที่สุดในคริสตจักรเคลื่อนไปด้วยพระวิญญาณไม่ใช่เคลื่อนด้วยเนื้อหนัง ไม่มีการแข่งแย่งกันในโบสถ์ตีกันในโบสถ์แข่งแย่งตำแหน่งชื่อเสียงทะเลาะกันเงินทองโกงเงินอะไรผิดประเวณีกันในคริสตจักรเราไม่เอาทั้งนั้นเรื่องพวกนี้เราขอเป็นคริสตจักรที่บริสุทธิ์ อาเมนไหมครับ เคลียร์นะครับก็ นี่เป็นข้อแนะนำในการรับใช้อีกตอนหนึ่งนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ ขอบคุณมากครับที่ฟังคำสอนด้วยความตั้งใจนะครับ ผมกับอาจารย์ดานั้นมีความรักพี่น้องมากและอยากเห็นพี่น้องเติบโตเป็นผู้ที่ใช้การได้นะครับ ผมอธิษฐานขอให้พระคำในวันนี้นั้นเสริมสร้างชีวิตของพี่น้องอย่างมากมายและถ้ามีเวลาอย่าลืมมาเยี่ยมพวกเราที่ Seattle นะครับที่ New Hope International Church นะครับ และ พบกับพี่น้องในคำสอนชุดต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องและครอบครัวและขอพระเจ้าเทพระพรของอับราฮัมลงมาในชีวิตของพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ